สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออฟนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Bleach Blood War นะครับผม วันนี้เราจะมา สุ่มนะครับสุ่มตัวละครนะครับผม ในเกมนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดเข้าหน้าเรียกตัวนะครับผม กดเข้ามาหน้าเรียกตัวนะครับเรามีทั้งหมดนะครับ30,000นะครับ 30,000ผมจะเรียกว่า30,000เพชรก็แล้วกันนะครับแต่มันมีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ ก็จะสุ่ม เรียกขั้นสูงนะครับผม เรียกขั้นสูงนะครับมันจะมี อัญเชิญสัญญานะครับจะสุ่ม4ดาวถึง5ดาวนะครับผม ก็เรียกเกียร์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น option เสริมของตัวละครนะครับผม แล้วก็เป็นไคโดนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็น buff นะครับ buff ที่ช่วยในการ ต่อสู้นะครับผมโอเคระบบมันก็ยังไม่เพิ่มอะไรมานะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับมันยังเป็นเกมใหม่อยู่นะครับ ก็จะเรียกขั้นสูงนะครับผม เราก็จะมีเรียกทั่วไปแล้วก็เรียกเป็นกันเองนะครับอันนี้ก็จะใช้คะแนนมิตรภาพนะครับผมมี 1,000นะครับมี 1,000 คะแนนพอดีเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูนะครับผม สุ่มทั้งหมด10ครั้งนะครับตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ยังไม่มีตัวอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ โอเค ไป10ครั้งนะครับ 1,000 นะครับ
あんた切らんと、あんた切らんと。
เป็นฮิโยรินะครับผมเป็น SR เป็นเกรด SR นะครับผมฮิโยริครับก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มอะไรยังไงนะครับสำหรับอันนี้เพราะมันก็ต้องเป็น SSR นั่นแหละ สำหรับเรียกตัวขั้นสูงนะครับขออภัยนะครับก็ผมเคยได้แต่อิชินอย่างเดียวครับโทชิโร่แล้วก็ ไอเซนนะครับยังไม่เคยได้เลยนะครับไอเซนเคยได้แบบเล่นกิจกรรมได้ฟรีมา5ดาวมาตัวหนึ่งนะครับ ส่วนโทชิโร่นี่คือไม่เคยได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มนะครับมีทั้งหมด 30,000นะครับผมจะเรียกว่าเพชรนะครับผมเรียกว่าเพชรแทนครับเพื่อความง่ายดายนะครับอันนี้เราก็ ทำการสุ่มเลยนะครับ1ครั้งใช้ 2,000 นะครับ10ตัวใช้ 2,000 นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นสีแดงแบบนี้เราจะเป็น SSR 5 ดาวเลยนะครับผมเราได้ไว้มานะครับผม สำหรับ รอบแรก โอเคประมาณนี้ ก็คือพวก SSR นี่คือผมได้ทุกตัวแล้วครับ ก็จะมาสุ่มเอาพวก UR นะครับ ซึ่ง rate ออกยากมากนะครับ
打ち伏せろ。
rate มันไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับผม ไม่แน่ใจ แต่ว่าเคยสุ่มได้ toshiro ไป ไม่ใช่ครับ สุ่มได้คุโรสจิอิชินนะครับ พ่อของอิจิโกะ สุ่มไปได้2ครั้งนะครับผม แล้วก็เงียบมานานเลยครับน่าจะเดือน2 เดือนแล้วที่สุ่มไม่เคยได้เลยนะครับ
確かにあなたは一番の外れのようだ。
โอเค เกมมันยังไม่เพิ่มระบบอะไรเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับผม ในเรื่องของการสุ่มตัวละครนะครับ ก็เห็นแต่ตัวซ้ำๆริสะนะครับ กลุ่ม White Search นะครับ
この僕だって。
โอเค มาสุ่มให้ท่านผู้ชมดูเล่นนะครับขำๆไปนะครับผม
打ち伏せろ。
เก็บได้ 30,000 ก็ เดี๋ยวมาลองทำคลิปดูนะครับผม เดี๋ยวมี option อะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับเกม Bleach Blood War นะครับ ยังเป็นเกมใหม่อยู่นะครับ ก็มันจะมีแจกโค้ดนะครับ แจกโค้ดในเว็บเพจนะครับ ให้ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกตอบคำถามอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าพวกกิจกรรมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่
打ち伏せろ。
อรับโค้ดทั้งเซิร์ฟนะครับผม ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับผม แจกโค้ดนะครับ
確かにあの
โอเค ไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปจัดการตัวละครกันนะครับ จัดการเสร็จก็ต่อครับ เมื่อกี้ตัดไปนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมจัดการเร็วจัง
シンタくん、ちゃんと。
โอ้ หลังๆมาไม่มีแดงมาเลยนะ SSR นะครับ มีแต่ SR อย่างนี้ R อย่างนี้ อันนี้เป็น SR นะครับ อินาโมริ
この僕だって最強歌。
SR อีกแล้วครับ อิคาคุ คิระนะครับผม อย่างนี้ ยาวไป ยาวไป อิชิดะ SR อันนี้ R โอ้โห ผมว่า
打ち伏せろ。
ในอนาคตก็น่าจะมีตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเยอะนะครับ
かつてソウルソサエティに入った時には。
ก็เดี๋ยวรอติดตามดูเรื่อยๆนะครับผม
この僕だって
ก็อย่าเพิ่งเลิกเล่นกันก็แล้วกันนะครับ
最強。
เห็นว่ามีเกมบีด ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทดสอบอยู่นะครับ
久しぶりだな、
ยังไม่เข้า
イチゴ。
打ち伏せよ。
store นะครับ ยังไม่เข้า store ไทย ก็เดี๋ยวรอฟังข่าวเรื่อยๆครับ เกมนี้ก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับผมเล่นแก้เบื่อแก้เซ็งนะครับ เบื่อๆก็มาสุ่
この僕だって最強。
ม พอได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นพวกตำนาน UR นะครับผม อ๋อ SSR อิคาคุครับผมตอนบังไคนะครับผม ตอนบังไค อย่างเท่น่าจะเท่ที่สุดแล้วนะ สายมายานะครับอิคาคุ โอเคหมดแล้วนะครับ หมดเพชรแล้ว ก็เดี๋ยวมันจะมี ครบ 1,000 แต้มนะครับ ก็สามารถสุ่มได้อีกนะครับ เก็บครบ 1,000 แต้มจากการที่เราสุ่ม 2,000 เพชรเมื่อกี้นั่นแหละครับ
俺がエスパーダ最強だ。
นอยโทล่าครับผม นอยโทล่า ได้กี่ครั้งแล้วมีมาเรื่อยๆนะ SSR อีกไหม
クワトロエスパ
SSR ครับอุนคิโอล่าครับผม
ウルキオラシファ。
อุนคิโอล่าเขียวนะครับ โอ้แดงอีกแล้ว อิจิโกะนะครับ ตอน แรกๆภาคแรกๆนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นตัว ที่สุ่มได้ใหม่ไหมไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้องเปิดดู เอาเท่าที่จำได้นะครับ ที่สุ่มได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ฟ้าก็ได้ อิจิโกะนะครับเมื่อกี้อิจิโกะแล้วก็ไว้ แล้วก็ลิสะนะครับสำหรับธาตุน้ำแข็งนะครับ หรือว่าธาตุฟ้าเนี่ยนะครับ อิชิดะไม่แน่ใจว่าได้ไหมเมื่อกี้ โอเค สีแดงครับธาตุสีแดง เราไม่ได้เลยธาตุสีแดงแปลกครับที่รอบนี้มัน 30,000 เพชรมันไม่มาเลยธาตุเขียวครับได้นอยโทล่านะครับ ได้อุนคิโอล่านะครับ กับได้ไอตัวนี้ชื่ออะไร ไม่รู้จักชื่อนะครับ แต่ว่าเป็นอารันคาครับ เผ่าอารันคา สีม่วงครับก็ได้ สีม่วงไม่ได้ ธาตุแสงก็ได้อิคาคุครับตัวหนึ่ง นอกนั้นก็พวกไก่กานะครับ พวก SR พวก R นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ